สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้ มาพูดมาคุยกันถึง พรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันที่ 15 เนาะวันนี้วันที่ 15 เดือน พฤศจิกายน 2563 นะครับ พรุ่งนี้รวยครับผมจะจั่วหัวชื่อคลิปว่าพรุ่งนี้รวยแล้วกัน คุยกันโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกเนาะ นะครับ ก็ ผมจะรวบรวมข้อมูล ตัวเลขที่ผมได้แบ่งปันไปในงวดนี้นะครับนะ ก็จะนำมารวบรวมไว้ในคลิปนี้ คลิปเดียวนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกิตติคนคำนวณบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับแล้วก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณด้วยนะครับนะ แต่ข้อมูลส่วนใหญ่ผมจะแบ่งปันบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณนี่แหละนะครับ ออกตัวก่อนนะครับ ตัวเลขทั้งหมดที่ผมเผยแพร่แบ่งปันนะครับ เป็นเพียงตัวเลขคาดการณ์คาดเดานะครับจากผลหวยผลสลาก ย้อนหลังเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ เอาไว้เป็นแนวทางในการ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยเนาะ เริ่มต้นคลิปนี้ด้วย ข้อมูลแบ่งปันจากคุณ วันชัยนะครับวันชัยชื่นบานนะครับเมื่อวานผมทำคลิปที่คุณ บุญล้อมส่งมานะครับวันนี้ ผมจะ แบ่งปันข้อมูลของคุณวันชัยชื่นบานที่อยู่ใต้คลิปนะครับอันนี้คุณวันชัย ส่งข้อมูลมาใต้คลิปนะครับในคลิป วิ่งบนตัวเดียวเน้นๆวันที่16นะครับคลิปนี้ผมปล่อยไปแล้วเนาะวิ่งบนตัวเดียว ก็หาชมได้บนช่องกิติคนคำนวณเลยนะครับ มาดูข้อมูลคุณวันชัยนะครับนะ เลขคุณวันชัยนะครับ งวดนี้ก็ตรงกับเลขผมพอดีเนาะนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์กิติในงวดนี้เลขวิ่งบนตัวเดียวของท่านตรงกับของผมอีกแล้วครับ ท่านให้วิ่ง8ของผมแบ่งปันดังนี้ครับ เด่นบน6 8 5นะครับ2ตัวบน0 5 2 5 6 5 8 5 5 8 9 5 3ตัวชุด เด่นก็จะมี6 8 5 6 5 8 8 6 5นะครับส่วนชุดรองคุณวันชัยนะครับก็จะมี0 8 5 1 5 8 1 8 5 2 8 5 3 8 5 4 8 5 5 8 5 7 8 5 8 8 5แล้วก็985นะครับ มาที่ล่างนะครับเด่นล่างคุณวันชัยวาง1 4 7ไว้3ตัวนะครับ ชุด2ตัวล่างก็จะมี1 4 4 7 4 9 7 0 7 1 7 6 7 9เนาะ สรุปนะครับวิ่งบน5กับ8วิ่งล่าง4กับ7นะครับ รอลุ้นว่าจะเข้าสักชุดไหมคำเตือนสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้นโปรดใช้สติและดุลยพินิจ ในการนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคขอให้โชคดีมีลาภถูกหวยกันทุกคนนะครับอันนี้ เป็นข้อมูลจากคุณวันชัยนะครับนะแล้วก็ คำเตือนจากคุณวันชัยด้วยนะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากแล้วกันนะครับ ก็มีหลายๆท่านส่งข้อมูลมาอยู่นะครับ ตาม84มาครึ่งปีแล้ว <laughs> นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะทำคลิปคอมเมนต์ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมทำแบ่งปันไปก่อนหน้านี้นะครับเลขวิ่งบนนะครับวิ่ง8อย่างที่ แจ้งให้ทราบไว้นะครับ วิ่งบน8เลขคาดการณ์ทั้งหมด6ตัวนะครับ8 2 3 9 6 5 8 2 3 9 6 5นะครับ ก็ ผมดึง8ลงมาเป็นเลขวิ่งบนเด่น1ตัวนะครับ จริงๆแล้วเลขผมวิ่งบนผมวาง2ตัวนะตัวเด่นกับตัวรองนะครับตัวเด่นก็คือเลข8ตัวรอง ขอสงวนไว้นะครับส่วนวิ่งล่างก็เหมือนกันวาง2ตัวนะครับเด่นกับรอง ก็ขอสงวนไว้สำหรับสมาชิกที่สมัครรับข้อมูลแล้วกันนะครับ ข้อมูลเลขตัดน้อยตัวนะครับนะต้องเตือนก่อนเพราะว่าหลายๆท่านถามไถ่กันเข้ามานะครับมันมีเข้ามีหลุดนะครับ ก่อนหน้าที่มันจะเข้านี่มันหลุดไปเยอะแล้ว <laughs> นะครับงวดที่แล้วมันเข้าเนาะ นะครับเข้า0440ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แต่ว่า ต้องเตือนไว้ก่อนสำหรับท่านที่ต้องการจะรับข้อมูลเลขตัดน้อยตัวนะครับ มีเข้ามีหลุด เพราะฉะนั้นก่อนจะ สมัครรับข้อมูลผมต้องเตือนไว้ก่อนนะครับหลายๆท่านที่สมัครมานะครับ บางท่านสมัครเป็นรายงวด ก็ งวดที่สมัคร เลขที่ผมส่งไปไม่ตรงกับผลหวย ก็ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะครับส่วนบางท่านก็สมัครเป็นรายเดือนนะครับ ก็จะได้2งวดเนาะก็จะมี ไม่เข้าติดต่อกัน2งวดก็มีก่อนหน้านี้เนาะมันเพิ่งจะมาเข้า2งวดล่าสุดนี่แหละนะครับ2หรือ3งวดนี่แหละหวยผมเนาะตัวเลขของผมเนาะ ที่เข้าจังๆก็งวดที่แล้วนะครับวันที่1ที่ผ่านมานะครับ ส่วนท่านใดที่เป็นสมาชิกรายปีนะครับก็จะเห็น ข้อมูลของผมทุกๆงวดนะครับข้อมูลตัวเลขเลขตัดน้อยตัวทุกๆงวด ก็พอจะประเมินได้ว่า จะเป็นไปแนวทางที่ไหนนะครับส่วนท่านใดที่สมัครรายเดือนรายงวด ก็จะเห็นแค่ งวดหนึ่ง2งวดประมาณนี้นะครับนะก็จะ ก็ตัดสินกันที่งวด2งวดนั่นแหละไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับผมนะหากท่านใด ไม่สะดวกที่จะสมัครรับข้อมูลนะครับ ผมก็แนะนำให้ คัดเอาตามที่ผมแบ่งปันไปนี้นะครับ อันนี้ตารางเลขกำลังวันอันนี้สูตรสรุปผมนะครับ ตารางเลขกำลังวันมีใช้อยู่แล้วบน YouTube บน อินเทอร์เน็ตเนาะเขาแชร์กันเป็นภาพเนาะบนอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้นะครับ ใช้ Google Assistant <laughs> นะครับ ตารางเลขกำลังวัน กดตรงไมค์เนาะ นะมันก็จะมา นี่ผมใช้ตารางนี้ครับ นะผมใช้ตารางนี้ผมเห็นมาก่อนหน้านี้หลายเป็น10 ปีแล้วนะครับเพราะว่า สมัยผมที่ทำงานประจำอยู่นั้นก็มีหลายๆท่านเอามาให้ผมดูนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้สนใจ ผมเพิ่งจะมาทำในช่วง 3-4 ปีหลังนี่แหละนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกท่านหนึ่ง นะครับ ส่งมาให้ผมได้ดูว่า มันมีเข้านะผมก็เลยนำมาวิเคราะห์กับผลหวยในวันนั้นๆนะเนาะอย่างงวดนี้ตรงกับวันจันทร์นะเนาะ ผมก็นำข้อมูล ตารางเลขกำลังวันมาวิเคราะห์ กับวันจันทร์ข้างขึ้นวันจันทร์ข้างแรมแล้วก็วันจันทร์รวมอะเนาะ ก็จะได้ตัวเลข สรุปออกมาอย่างนี้นะครับนะ นี่คือวิธีการใช้งานตารางเลขกำลังวันของผมเนาะ ผมดัดแปลงเป็นวิธีของผมเนาะนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะมีเข้ามีหลุดมีตรงไม่ตรงบ้างแต่ตารางนี้นะครับก็ ใช้ได้ดีนะปีหนึ่งมี24งวด เอาเข้าสัก18งวดก็โอเคแล้วตามแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ แต่ต้องเลือกให้ถูกตารางนะครับ มันตรงกับข้างขึ้นหรือข้างแรมนะครับ หรือ ถ้าวันจันทร์มันไปออกตารางรวมมากกว่าก็เอาตารางรวมอะไรประมาณนั้นนะครับนั่นคือวิธีการของผม เนาะ ง่ายๆนะครับนะนี่กดเข้ามาใน Google แล้วก็กด รูปไมโครโฟนนะครับ นี่ รูปไมโครโฟนก็ขึ้นมาเลยแค่คุณพูดนะครับ <laughs> ข้อมูล มันก็จะ เรียบเรียง คำนะครับมันก็จะได้ตามนี้ขึ้นมา ตารางเลขกำลังวัน ต้องกดตรงไมค์ ตารางเลขกำลังวัน นะก็มาแล้ว นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องพิมพ์แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะทำคลิป ถัดไปคือคลิป จับสลากเลขเสี่ยงโชคนะครับเนาะ จับสลากเลขเสี่ยงโชค อันนี้ ผมฝากไว้เลยนะครับนะนี่ อันนี้คือหวยวันจันทร์นะครับ จุดสังเกต จะช่วยให้เราบรรลุได้ง่ายนะครับ หลักสิบบนนะครับนะหลักสิบบน เป็นเลขคู่หมดเลยนะตั้งแต่วันที่16เมษายน61นะครับ จนถึงจันทร์ล่าสุดนะครับ1เดือนมิถุนายน63นะครับ2 2 4 6 8 6 8 2 4 4 6สามารถให้เราลงทุนได้ง่ายขึ้นนะมีเลขแค่ ใช้คำว่าแค่นะครับ มีเลขแค่4ตัวเองนะครับ2 4 6 8นะครับ เลข0ไม่มีเพราะฉะนั้นเป็นเลขคู่หมดเลย ง่ายมากนะครับ รูดหน้า4ตัวพอ นะครับก็จะเป็น40ชุดไม่ต้องกลับ เนาะ <laughs> โอเคครับผมเนาะ นี่ไงผมทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงนะครับผมก็จะ นำมาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่ง ผมมีอีกหลายวิธีการหลายสูตรอยู่แต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับช่วงนี้ผม สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับบางวันผมก็ ไม่ค่อยจะแข็งแรงนะครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะ ทำคลิปนะครับ อันนี้เป็นเลขออกบ่อยวันจันทร์นะเนาะเป็นเลขออกบ่อยวันจันทร์ มาดู2ตัวบนที่มันเป็นเลขคู่ที่เมื่อกี้เนี่ย อันนี้เป็นข้อมูล ในรอบ 20 ปีนะครับนะตั้งแต่ปี 43 เลยนะ เนี่ย ดูหลัก 10 บนนะครับก็จะเป็น 6 นะครับ 4 4 นะ อันนี้ออกซ้ำ2ครั้งนะครับ 0 0 5 ก็จะมี 1 แซมมานะ 2 2 อันนี้ 1 2 3 โอ้ 3 8 8 8 เนาะ ก็จะมีเลขคี่อยู่หลัก 10 แค่ 1 2 3 4พอเลขคี่อยู่หลัก 10 อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นงวดไหนบ้างนะครับในรอบ 20 ปีเนาะ ตั้งแต่ปี 43 จนถึงปี 63อะเนาะ แต่ข้อมูลวันจันทร์ที่ผมนำมาเนี่ย มันข้อมูลแค่นี้เองนะครับตั้งปี 61 เองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเลยก็จะมี เลขคี่หลัก 10 บนมาด้วยเนาะแล้วก็เฉพาะข้อมูล ออกซ้ำ2ครั้งนะครับ จริงๆแล้วตัวเลขมันมีเยอะกว่านี้นะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน แต่ที่สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าหน้าเป็นคี่หลังจะเป็นคู่เนาะเห็นไหมเนี่ย1 2 3 4 5 0นะครับ0ก็คือเลข 10เนาะ ถือว่าเป็นเลขคี่เลขคู่เนาะ7 2เนี่ย ถ้าหน้าเป็นเลขคู่หลังจะเป็นเลขคี่ 6 7 4 3 4 7 2 5 8 3อ๋อมีข้างหลังเนี่ย8 4กับ8 8มันน่าคิด ไปดูกัน มีเลขคี่กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7โอ้ มีเลขคู่เหรอ1 2 3 4มันมี11งวดเนาะที่ผมยกมาเนาะ มีเลขคี่ หลักหน่วย บน7งวด แสดงว่าอีก4งวดคือเลขคู่หลักหน่วยบนนะครับนะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะตามหน้าคู่นะครับหลัก10บนคู่ โอกาสที่ หลัก หน่วยบนจะเป็นเลขคี่นะเพราะล่าสุดนี่ก็เป็นเลขคี่เนาะ6 7 4 6 4 1อ๋อ นะ มาลุ้นกันพรุ่งนี้ครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับแนวทาง ถัดไปก็เป็นการเสี่ยงโชคจับสลากเสี่ยงโชคนะครับนะสำหรับคลิปนี้ โอ้โหผมอยากให้ดู ตอนจบจริงๆ ผมอยากให้ดูจบคลิปนะครับเพราะว่าโอ้ผมเพิ่งมาเห็นจุดสังเกตเลขคู่เลขคี่ ในช่วงท้ายนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ พูดไปพูดมามันก็จะออกทะเลไปนะครับข้อมูลมันก็จะทยอยไหลออกมา <laughs> แล้วมัน จะประติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้เนาะมันหลายๆเรื่องมาคุยกัน นะครับ ก็สังเกตตัวเลขไปด้วยคุยไปด้วยแล้วมันก็จะเห็น พลั่งพลูออกมาแต่ทีนี้ มันจะประติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวเป็นหัวข้อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้ พ่อแม่พี่น้อง นำไปต่อยอดแล้วกันนะครับหรือถ้าผมมีเวลาผมก็จะมาทำคลิปแยกอีกต่างหากนะครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับผมสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ